PCX เทาเตาแก๊สรีโมทปี 2016 ครับ ดาว 4,900 ค่างวด 1,800 กว่าบาทครับ สวยๆเลย ดูใหม่ครับ ตัวรีโมทนะ ไมล์อยู่ที่ 21,000 เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับกำเบรกด้านซ้ายนะ ติดแล้วครับ ใครที่หาใช้งานครับ ดาว 4,900 ค่างวดอยู่ที่ 1,800 กว่าบาทครับ ไม่ต้องมีคนค้ำครับ บัตรใบเดียว รับรถเลย ยางใหม่นะครับ สนใจโทรติดต่อมาได้ครับ 084 600 5813 เรามาดูรถทดลองขับกันได้ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ